เลย
อ่ากามิน
คุกคุกคุกเขา
อาจารย์
อ่า
ว้าว
ว้าว
ใช่ไหม
ถือถือสินค้าเข้ากล้องด้วยนะคะอย่าให้
ได้ค่ะ
ไปนะคะเดี๋ยวโดน
เมื่อกี้หนูทำ โอ้จานใหญ่มากกามิน
ว้าว
ว้าว ต้องไปว้าวไปอ่ะ ว้าว
เดียวเลยนะ
กามิน
กินกินคนเดียวนะกินคนเดียวนะ
เมื่อกี้หมดแล้ว
I think น้ำปลาน้ำปลา yes 모자란 것 같아요.
น่าจะไม่พอน่าจะต้องใส่เพิ่ม
เอาอีกไหมเอา
เออต้องใส่ปลาร้าเพิ่ม
กามิน
เอาอีก
you try
สตอ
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 กินไม่เป็นหรอก
อ่า
อุ้ยให้กินสดเลยเหรอ
แต่ตอนนี้อาจจะยังไม่ชอบ
ไม่ไม่ชอบเหม็น
เป็นไง
ก็แบบ
พี่บอกอย่าให้
ใส่จะกินทำไม
โดนแกล้งอ่ะ มันมันโดน
ไม่อร่อยอ่ะ ไม่ไม่อร่อย
ลองลองลองอันนี้ยังไหม
Yes, 소스
โอเค
เอาแก้วไหน
Maybe very อร่อยมาก
เสร็จพอแล้ว
น้องชอบแน่เลย
ไม่
น้องชอบ
ไหม